สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ได้มาเจอแบงค์หกสิบพี่เขานะครับ พี่ชายนะครับบอกว่า แบงค์นี้นะครับ เก็บไว้นะครับ แบงค์หกสิบนะครับ นี่ก็เป็นรูปในหลวงรเก้านะครับ นี่นะครับ ท่านทรงทรงทอดพระเนตรนะครับ ประชาชนนะครับพศเลยครับผมแบงค์นี้นะครับ ก็พศเท่าไหร่นะครับ สองห้าสี่เก้านะครับผมแบงค์นี้นะครับสองห้าสี่เก้า นะครับโอ้สวยมากเลยครับผม นี่ก็มาดูด้านหน้านะครับ นี่นะครับ วืบนะครับ นี่เป็น รูป ในหลวงรเก้าเรานะครับ นี่นะครับแบงค์หกสิบครับหายากมากครับผม เป็นบุญตานะครับที่ได้ที่ได้เจอนะครับ ผมบอกว่าอือสุดยอดเลยนะครับ สวยงามมากทีเดียวนะครับ นี่นะครับ หนึ่ง ศูนย์เจ็ดนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ สองสอง นะครับ สองหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับ นี่นะครับ แต่พศนะครับพศแบงค์นี้นะครับสองห้าสี่เก้านะครับ ก็ผมก็ไม่มีความรู้ด้านแบงค์หรอกครับ แต่ว่าผมเห็นว่ามันสวยก็เลยขอถ่ายลงนะครับ ว่า เห็นพี่เขาเก็บใส่กรอบอย่างดีเลยครับเนี่ยนะครับ เขาบอกว่า แบงค์ที่เขาเก็บไว้นะครับ หาชมยากครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะผมจะซูมให้ดูใกล้ๆนะฮะ ว่าเป็นยังไงนะครับ วันนี้มีโอกาสได้เจอแบงค์สวยๆก็เลยถ่ายลงให้ท่านผู้ชมได้รับรับชมนะครับ ว่าอู้สวยมาก นะครับ ก็จะมีนี่นะครับ นี่นะครับ อืม ครับผม สุดยอดครับผมอืม ก็ ก็คิดเลยว่าหาหาชมยากอะนะครับแบงค์หกสิบนะครับ ไม่ค่อยจะมี ไม่เคยเห็นเลยเอาง่ายว่าผมเกิดมาผมยังไม่เคยเห็นเลยนะ ตัวนี้พศนะครับพศสองห้าสี่เก้าด้วยนะครับท่านโอ้โห นะครับสาธุสาธุนะครับนี่ครับบารมีพ่อหลวงเรานะครับ รัชกาลที่เก้านะครับผม นี่นะครับโอ้โหบารมีพ่อหลวงเรานะครับ นี่นะครับท่านทรงทรงทอดพระเนตรประชาชนนะครับ อบเห็นภาพนี้แล้วอบอุ่นมากเลยนะครับ อบอุ่นหัวใจนะครับที่ได้เห็นท่านนะครับ นะครับ นี่ครับโอ้พศสองห้าสี่เก้านะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ถ้าใครไม่เคยเห็นก็ดูไว้นะครับ ก็สามารถที่จะแคปหน้าจอไว้ดูได้นะครับ สุดยอดมากๆครับผมแบงค์นี้ครับหายากมากเลยนะครับ นี่ครับอืม นี่ด้าน ด้านหน้านะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับ แบงค์ยังไม่ใหม่อยู่นะครับเก็บไปอย่างดีนะครับผมเห็นแล้วขนลุกเลยนะครับแบงค์นี้นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ ช่องส่องหาของกินก็จะถ่ายของกินลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมเรื่อยๆนะครับแต่วันนี้มาเจอแบงค์หกสิบนะครับก็เลยถ่ายลงให้ท่านผู้ชมได้ ได้ได้ชมนะครับเพราะว่า ไม่เคยเห็นนะครับ ผมเองก็ไม่เคยเห็นนะครับ และก็ ผู้ชมบางท่านก็อาจจะไม่เคยเห็นแล้วก็ถ่ายลงให้ดูด้วยกันนะครับสวยมากๆเลยครับ เป็นบุญตามากครับผมสาธุสาธุครับอย่าลืมติดตามไว้นะครับ